สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับนะคะ ตามคำเรียกร้องเลยนะคะ FC บอกว่าให้ลงแนวทางล่างให้ดูก่อนนะคะ ล่างตัวชุด 2 ตัวนะคะ 2 ตัวล่างเนาะที่มันเข้าตรงๆมา 4 งวดติดนะคะ 4 งวดติด แต่ว่าเราใช้งานจริง 3 งวดนะคะ 3 งวดแล้วเนาะ อ่ะสูตรเพิ่งเดินนะคะ ขอให้สูตรเดินดีเดินยาวเดินต่อนะคะ หลาย ๆ ท่านก็เสียดายกันไปนะคะ เสียดายกันไปไม่เป็นไรค่ะงวดนี้เราจะปังอีกนะคะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เราก็มาเลย 2 ตัวล่างปักหลักนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ เข้ามาแล้ว4งวดติดนะคะ4งวดติด แต่ว่าเราใช้งานจริง 3 งวดนะคะ ทุกคนก็เหมือนที่ทุกท่านได้เห็นกันมานะคะ เราก็จะมีมันจะใช้หลายสูตรหน่อยนะคะ ตัวนี้จะมีหลักลงหลักร้อยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ พวกนี้เนาะตัวตรงตัวตัดนะคะ ได้กันไหมเนาะอันนี้ก็เป็นตัวนี้นะคะ ตัวตัดนะคะก็ยังว่าอันยามาส่วนข่อยตัดเด้อก็ยังว่าผลออกนะคะ ผลออกก็เต็มๆนะคะ ตรงๆหลายๆท่านนะคะ ที่ไม่ตัดนะคะ ก็โชคดีกันไปนะคะ หลายๆท่านก็มาตัวตัดนะคะ น่าเสียดายมากๆแทนที่แอดจะเอานะคะ 060 05 06 07นะคะ โอ้ยจังเดจังมาเอา15เฮ้ยอันนี้มันก็ยัง85 86 87เอาก็มันไม่ได้แต้มไม่เนี่ยเนาะโอ้เซ็งค่ะ ตัดไม่ได้นะคะ ตัดไม่ได้เนาะโอ้ยดูดิ อันนี้ก็ยัง 85 86 87 95 96 97 แทนที่ตัวนี้จะเป็น 05 06 07 นะคะ ก็มันไม่ได้แต้ม 6 นะเอ็กก็ FC บอกหาแต้มมาตัดนะคะ เอาใครมีแต้มมาตัดเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเขานะคะ แล้วก็มาดูทิศทางกันเนาะแต่ FC หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ไปชุดเต็มกันนะคะ ก็คงจะปังชุดเต็มก็ไม่ได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราตัด 5 6 7 แล้วนะคะ ต่อไป FC ว่าสิกันตายมืดนี่แล้วนะ หลักนี้แอดก็เน้นให้เต็มๆนะคะ ไอ้ที่กรีดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เจ็บใจ กรีดนี่คือเจ็บใจนะคะ ทุกคนมันมาจริง ๆนะคะ โอ้ยเส้นจะแม่นๆค่ะอันนี้มันมาจริง ๆนะคะ เน้นให้ 6 กับ 7 นะคะ แต่ว่าแอดเน้นไปที่ 7 ให้นะคะ เน้นไปที่ 7 ให้ อันนี้ฟันหลักร้อยเนาะ5 6 7 นี่คือ 3 สูตรชนกันนะคะ3สูตรนี่ชนกัน เราจะใช้ 3 สูตรนะคะ เพื่อไปมาเป็นตัวตัดสูตรนี้รอบแรกนะคะ สูตรนี้รอบแรกนะคะ ทุกคนนี่ก็ได้ 5 7 แอดก็เน้นให้ที่นี่เนาะ5 6 7 นะคะ คือเด่นล่างนะคะ แล้วก็เน้นให้ที่ 7 แต่แอดมาลังเล 8 9 นะคะเราก็มารู้กันแล้วเนาะว่า ชนกันไม่มีผลบ่ บางงวดมันก็มีผลนี่ล่ะ เอาจักแล้ว เพิ่งจะทำเนาะ ยังไม่รู้ทิศรู้ทางเลขนะคะ เราก็นี่แหละค่ะ มีแต่คนบอกจะไปชุดเต็มมา อย่ามาชวนแอดเขวนะ แต่แอดเริ่มเขวแล้วนะคะ เพราะว่าปรับปรุงสูตร 3 ตัวใหม่นะคะ โอ้ย เด็ดเลยเฮ้ย ปรับปรุงนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำเป็นรูปร่างออกมาหรอกค่ะ แค่โครงข้าง โครงร่างโครงไว้นะคะ <laughs> ร่างโครงไว้นะคะ รอชมในชุดสรุปนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ หลัก เนี่ยบนก็ไปนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคน เด่นบนตัวเนี้ยมันก็มาไอ้นี่นะคะ มันก็ดันไปหลักร้อยนะคะ เด่นบนสูตรนี้เนาะ นี่นะคะ สองตัวล่างนะคะ โอ้ย แอดขออภัย แอดก็ง่วงเฮ้ย นี่นะคะ สองตัวล่างนะคะ จับสองตัวล่างตรงๆ นะคะ จับสองตัวล่างตรงๆ นะคะ ทุกคน ก็ตรงตัวปักหลักไว้แล้วเนาะ หลัก 10 นะคะ 89012 หลักหน่วย 56789 นะคะ แล้วก็ 07 ตรงๆ ไปนะคะ แต่มันมาชน 89 ทำให้แอดเขวเลยนะคะ 85 นะคะ จับคู่นะคะ นี่เราก็เข้าไป 07 ตรงๆ อยู่ในนี้เนาะ ถ้าเอาดับที่ FC ให้มานะคะ ตัดออก บ่แม่นเพิ่นได้อยู่บ่เฮ้ย ตัดออกนะคะ ทุกคน ตัดออกตรงนี้นะคะ ก็จะเหลือแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 โอ้ย 12 คู่ บาทหนึ่งก็ 12 บาทเนาะ เอ้ย 12 คู่ตรงๆ ล่าง โอ้ย จะแม่นเนาะ ข่อยไปเอาอีหยังล่ะ มัวแต่ไปยุ่งกับสามตัวนะคะ ดีใจด้วยกับ FC ที่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ FC ก็พากันไอ้นี่ใหญ่เลยนะคะ 0 แอด 0 ว่าสามีแต่คนบอก 0 กับไอ้นี่นะคะ 0 กับ 2 นะคะ ทุกคน มันก็ใช่จริงๆ นะคะ นี่ตัวมันเด่นนะคะ แอดก็เลยลองวงกลมไว้นะคะ อันนี้ก็พอมีประโยชน์ได้นี่เนาะ นี่นะคะ เราจะเอาเนี่ย เอาเด่นล่างนะคะ เราจะเอาเด่นล่างมากับหลักร้อยนะคะ เอามาเป็นตัวชนเพื่อที่จะตัดตัวนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ แอดทำ 10 กับหน่วยล่างให้ดูก่อนนะคะ 10 กับหน่วยล่างให้ FC ดูก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ จะขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ ไปนอนก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ง่วงเหงาหาวนอน ตื่นมานะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันนะคะ เดี๋ยวชุดสรุปนะคะ เอ้ย ก็ว่ากันไปละค่ะทุกคน ชุดตัดนะคะ ตัดแท้ข่อย ใครจะไปชุดตัดกับข่อยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ งวดนี้ได้ตัวไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ รับชมคลิปรับชมโฆษณาให้แอดเยอะๆ เด้อ จะได้หมานจะได้เฮงจะได้ปังกันนะคะ จะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในชุดสรุปอีกทีนะคะ ลายมงลายมือง่วงนอนก็ขออภัยนะคะ ช่วยกันสังเกตดูนะคะ แอดจับสูตร จับไอ้นี่ผิดไหมนะคะ ไม่คงไม่เขียนละค่ะ นี่เขียนไว้แล้วนะคะ ขนาดเขียนไว้แล้วยังเขียนผิด นับภาษาอะไรกับพูดไปด้วยเขียนไปด้วยนะคะ ทุกคน จับสองตัวล่างนะคะ ตรงๆ ตำลาวงวดวันที่ 30 นะคะ เมษายนนะคะ วันพุธเนาะ โอ้ย แอดคิดแต่ว่าวันศุกร์นะคะ 10 ล่างของเรานะคะ 3 4 5 6 7 นะคะ 3 4 5 6 7 หน่วยล่างของเรานะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ 1 2 3 4 5 เอ้า มันได้ทำไปแล้ว มันได้ขีดไปแล้วนะคะ ก็เลยทำเป็นตัวชนนะคะ 3 4 5 นะคะ แอดจับคู่นะคะ จับคู่ตอนนี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ จับคู่ก่อนนะคะ จับคู่ FC บอกขอไปเก็งก่อนนะคะ จะเป็นตัวไหนมานะคะ 31 32 33 34 35 41 42 43 44 45 นะคะ 51 52 53 54 55 61 62 63 64 65 นะคะ 71 72 73 74 75 ติดดับไหมนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ติดดับของสูตรเรานะคะ ยังไม่ติดดับของสูตรแอดนะคะ ไม่ติดดับนะคะ ยังไม่ติดดับ นี่คือสถิตินะคะ สถิติของเรานะคะ สถิติอันนี้เลยนะคะ ล่างเท่านั้นนะคะ หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ ทุกคน อันนี้ FC ขอล่างก่อนนะคะ แอดก็จัดให้ก่อนเลยนะคะ ทุกคน ที่เหลือเราจะทำยังไงกัน หลักร้อยมาตัด จะตัดตัวไหน หลักร้อยชนตัวไหนนะคะ เพราะว่ามันต้องสัมพันธ์กันกับสูตรนี้นะคะ ซึ่งลาวพัฒนาสูตรมันโยงกันหมดนะคะ บนล่างนะคะ เดี๋ยวตื่นมาค่อยทำต่อนะคะ ตื่นมาค่อยทำต่อเนาะ แอดตื่นมาอาบน้ำนี่แหละค่ะ ตื่นมาลุ้นดาวโผล่อาบน้ำแล้วก็มาทำแนวทางให้ FC แล้วก็จะไปนอนต่อนะคะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยค่ะ ง่วงค่ะ ตาจะปิดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แคปเอาเลยนะคะ นี่แคปเอาเลย เดี๋ยวจะตัดนะคะ ตัดแต้ม ใครมีแต้มนะคะ ผู้ใดมีแต้มเด็ดๆ จริงๆ นะคะ โอ้ เสียดายนะคะ แต้ม ข่อยตัดอีท่าใด ถ้ามันมี 7 ขยับไปอีกนิดหนึ่งเนาะ แทนที่จะเอามาหมดเนาะ 5 6 7 นะคะทุกคน โอ้ย แต่ถ้าใครไปชุดนี้มันก็ไอ้นี่นะคะทุกคน มันก็ไอ้นี่อยู่ดีนะคะเนี่ย เนาะ ก็ได้อยู่ดีเนาะ ว่ากันไปนะคะ โอ้ย ง่วงเหงาหาวนอนบ่ไหวแล้ว ไปแล้วเด้อ ไปนอนนี่ ถ้าใครเอาแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เนาะ เดี๋ยวจะทำตัวนี้ให้ดูในชุดสรุปนะคะ มันจะได้สัมพันธ์กัน เราจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เป็นรูปเป็นร่าง อ้าว ถึงจะไปชุดเต็ม แต่ก็รับรู้ข้อมูลไว้ก็ยังดีนะคะ เผื่อตัดออกนิดๆหน่อยๆหรือเปล่านะคะ <laughs> ตอนแรกก็บอกจะไปชุดเต็ม แต่เอาไปเอามาแอดพาเขวอีกแล้ว นี่หยอกๆ นี่ละค่ะ ใครจะไปยังไงนะคะ ตัดสินใจกันเอาเองเด้อ แอดช่องนี้นะคะ พึ่งพาไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าสูตรที่น่าจับตามองนะคะ แอดว่าเป็นสูตรนี้เลยนะคะ เป็นสูตรนี้เลยนะคะ แต่งวดนี้นะคะ ความมั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่เลขตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่เลขข่อยทั้งนั้นแล้วว่าข่อยก็ติมั่นใจเต็มร้อยแล้ว ไม่มั่นใจได้ยังไงล่ะค่ะ สิอัดเลย โอ้ย ตระกูลนี้ใช่หมดเลยนะคะ นี่แม่นะ อุ้ย เบิ้ลเยอะจังเลยนะคะ จับได้เบิ้ลเยอะเลยนะคะ อันตรายนะคะ วันพุธนี้ วันพุธนี้น่าจะเบิ้ล น่าจะพี่น้องแล้วล่ะค่ะทุกคน อันตรายเลยนะคะ อันตรายเลยเบิ้ลพี่น้องนี่ แต้มถือว่าลงต่ำนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้สูตรเราเดินดีเดินยาวเดินต่อนะคะ FC จะได้ปังๆ กันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเด้อ อ้าว หาตัวตัดมา ใครมีดับตัวไหนบ้าง ไม่ดับนะคะ ของแอดมันดับ 9 นะคะ ดับ 9 หลักร้อยมันก็คือหน่วยล่าง ดับ 2 หลัก 10 นะคะ ที่ FC เขาให้เนาะ ดับ 2 ใช่ไหมคะ หลัก 10 มันก็ไม่ติดนะคะ ไม่ติดดับเลย <laughs> ไม่ติดดับเลย เพราะว่าตำแหน่งมันสลับกันหมดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ